สวัสดีครับอยู่กับผม Earth Magic นะครับ ในคลิปนี้ครับผมก็มีมายากลมาเล่นให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นมายากลอะไรครับ เดี๋ยวก็ มารับชมการแสดงครับ เดี๋ยวก่อนที่จะมารับชมครับ มาดูชื่อผู้กรก่อนนะครับ อันนี้เป็นมายากล กระดาษพิเศษเสกเหรียญหายได้ครับ เดี๋ยวมาดูผู้อุปกรณ์กันนะครับที่ผู้อุปกรณ์กันนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นผู้อุปกรณ์ ครับ อันนี้ทำขึ้นมาเองครับ ไม่ได้ขึ้นมาเอาไปเล่นกันได้นะครับอันนี้ไม่ได้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเล่นกันยังไงครับ นะครับ ก็ ครับนี่ครับ เปิดมาครับ ก็มีที่ห่อเหรียญไหมครับ เปิดมาก่อนนะครับ นี่ครับ นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมห่อไปนะครับ นี่ครับห่อนะครับปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวหมุนสามรอบครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวเป่าทานหนึ่งทีโอมเปี้ยงปุ๊บเชื่อเปล่าเหรียญหายไปได้ครับ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวมาอึ้งพร้อมกันนะครับ โอ้ย เหลือแต่กระดาษห่อเปล่าๆครับเดี๋ยวห่อกลับเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับหนึ่งสองสามเดี๋ยวเป่าทาโอมเปี้ยงป๊อป นะครับ เอ้ยเหรียญกลับมาได้ไงครับผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ เอาเหรียญนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บสามรอบหนึ่งสองสามพอทานอีกทีโอมเปี้ยง นะครับ เฮ้ย หายไปไหนอ่ะไม่ผู้ชมทายดีวะเหรียญหายซ่อนอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวกลับมาเนาะ หนึ่งสองสามโอมเปี้ยงกลับมา อ้าวเหรียญกลับมาครับเหรียญกลับมาแล้ว เหรียญกลับมาได้ครับ นี่ครับ ครับถ้าใครชอบกลนี้ครับ มายากล ระดับพิเศษเสกเหรียญหายได้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเป็นแรงใจในการทำคลิปนะครับ นี่ครับผมใส่เสื้อสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์ ถ้าเสียเหงื่อให้ดื่มสปอนเซอร์ครับ นะครับมีเครื่องดื่มสปอนเซอร์เสียเหงื่อให้ดื่มสปอนเซอร์ ครับเครื่องดื่มสปอนเซอร์ครับเสียเหงื่อให้ดื่มสปอนเซอร์ครับตอนผมเปิดครับปุ๊บ เสียเหงื่อให้ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นขึ้นมาเลยครับ เหงื่อหายเลยครับ ครับ ก็โปรโมทสินค้าอย่างนี้ครับ ก็ ชอบกลนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมเป็นใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้ว คนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นกลอะไรครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย